สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมดร.โรจนศักดิ แสงธศิริวิไลนะครับผู้สมัครประธานสหกรณ์ออมทรัพย์และการธนกิจมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับผมอยู่กับท่านดร.ชยันต์ พิสิทธิ์สมานสวนนายกสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ท่านนายกสละเวลามา ร่วมด้วยช่วยกันนะครับในการที่จะนำเสนอแนวทางการบริหารการจัดการนะครับของสหกรณ์ที่ผมลงสมัครในฐานะประธานสหกรณ์ในอนาคตนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับวันนี้เราได้นำเสนอในเรื่องของแนวทางในการบริหารการจัดการสหกรณ์นะครับออมทรัพย์และการธนกิจมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับซึ่งสโลแกนของผมก็คือสารงานเก่าสร้างงานใหม่นะครับ
เยี่ยมเลยครับเนี่ย งานเก่าเราก็ไม่ทิ้งคนเก่าทำมานะอันไหนที่ดีเราต้องหยิบออกมาใช้
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าเราไปเป็นแล้วเราจะต้องรังเกียจอันไหนดีเราส่งเสริมต่อเลย
ถูกต้อง ใช่ครับ
ฮะ
ซึ่งผมเองได้มีความมุ่งมั่นนะครับที่จะพัฒนาสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสมาชิกและสหกรณ์นะครับซึ่งขอขึ้นหน้าจอเลยนะครับในนโยบายที่เราจะนำเสนอนะครับอย่างกรณีที่รับอาสามานะครับอย่างที่ว่าผมดร.ศักดิ์นะครับเรามาดูนะครับว่าแนวทางของผมเนี่ยนะครับมีอย่างไรบ้างในเรื่องของการบริหารการจัดการนะครับเกี่ยวกับสหกรณ์ในข้อที่1ก็คือการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรสหกรณ์ประกอบด้วยแนวทางในการพัฒนาคุณภาพของสมาชิกกรรมการ และฝ่ายจัดการเพื่อเสริมสร้างศักยภาพของสหกรณ์เพื่อยกระดับการบริหารการจัดการภายในซึ่งประกอบไปด้วย 1.1 มีการจัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศให้ทันสมัยและเป็นปัจจุบันนะครับซึ่งตรงนี้เราจะเข้าไปดูในเรื่องของเว็บไซต์หรือระบบต่างๆที่ยังไม่มีการอัปเดตเราก็จะบริหารการจัดการ 2 ก็คือเน้นการมีส่วนร่วมและการทำงานเป็นทีมในการบริหารการจัดการอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญการจะทำงานสำเร็จได้ก็ต้องเป็นองค์ทีม
ถูกครับ
ท่านนายก
ไปเดียวๆไม่ได้ครับ
นะครับส่วน 1.3 คือการบริหารจัดการด้วยความโปร่งใสตรวจสอบ นะครับแล้วก็ประหยัดซื่อสัตย์นี่คือนโยบายในข้อที่1เรื่องที่เรามองถึงเรื่องการพัฒนาศักยภาพบุคลากรของสหกรณ์เชิญท่านนายกมีอะไรจะเสริมต่อเชิญครับ
ครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะโดยเฉพาะระบบการจัดทำข้อมูลสารสนเทศเนี่ยให้ทันสมัยและเป็นปัจจุบันเนี่ย
ครับ ครับ
เพราะบางทีข้อมูลเก่าๆมันก็อยู่แบบเก่าๆมา
ครับ
มีแนวคิดใหม่ทำใหม่ทำข้อมูลอัปเดตขึ้นมาสมาชิกค้นหาตรวจค้นได้ง่ายขึ้นนะเรื่องอะไรก็ง่ายขึ้นฮะ
ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่ผมมองเห็นว่ามันถึงเวลาบางทีเราต้องมาอัปเดตบางทีหลายๆสมาชิกหรือหลายท่านเนี่ยเข้าไปดูเนี่ยสนใจในส่วนของข้อมูลของทางสหกรณ์เนี่ย
ครับ
พอเข้าไปดูปุ๊บเป็นข้อมูลเก่าที่ยังไม่มีการอัปเดตซึ่งตรงนี้เราก็ต้องมีการปรับให้ทันสมัยและปัจจุบันด้วย
บางเรื่อง5 ปีที่แล้วยังค้างอยู่เลยยังค้างจออยู่เลย
ครับ <laughs> ครับผม
<laughs> ฉะนั้นต้องมีเรื่องใหม่ๆเข้าไป
ใช่
เสริมสร้างฮะ
นะครับและสิ่งที่สำคัญก็คือตรวจสอบได้ประหยัดและก็ซื่อสัตย์นะครับอันนี้ก็เป็น
อันนี้ได้เยี่ยมฮะอันนี้เยี่ยมฮะ
นโยบายที่เราตั้งใจไว้นะครับ มาดูในข้อที่2ที่ ผมได้วางแนวทางในการบริหารการจัดการในข้อที่2คือสนับสนุนการเรียนรู้นะครับสร้างเครือข่ายเพื่อสนับสนุนการพัฒนาคนและคุณภาพชีวิตของสมาชิกโดยการเสริมสร้างและพัฒนาสหกรณ์ให้มีความเข้มแข็งและเติบโตอย่างมีเสถียรภาพเพื่อให้สหกรณ์ได้เป็นที่พึ่งพาทางด้านเศรษฐกิจของสมาชิกได้อย่างแท้จริงในการยกระดับคุณภาพของชีวิตต่อไป ครับตรงนี้เรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจจริงเพื่อที่จะพยายามนะครับให้การเรียนรู้ไม่ว่าจะมีในเทปที่2ที่เราได้คุยกันเรื่องการอบรม
ครับ
นะครับสร้างงานสร้างรายได้ให้กับสมาชิกและสหกรณ์เนี่ย
ฮะ
ไอ้ส่วนนี้ก็จะมาอยู่ในเรื่องการเรียนรู้จะมีการเปิดอบรมในเรื่องของออนไลน์ ขายอย่างไรให้ประสบความสำเร็จถูกไหมฮะจากการอย่างไรทุกอย่างเนี่ยมันต้องสอดคล้องกันซึ่งมันมีทั้งสมาชิกแล้วก็บุคลากรตรงนี้เราก็ต้องสร้างองค์ความรู้ด้วย
อืม ครับ
นะครับท่านมีอะไรเสริมต่อเชิญครับ
ครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากฮะเพราะว่าเป็นการต่อยอดจากการ สร้างรายได้มันก็ต้องสร้างเครือข่าย ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิก
ครับ
ครับอันนี้เป็นเรื่องที่ดีให้สนับสนุนเต็มที่ฮะเรื่องแบบนี้
ครับ แล้วก็ว่านโยบายข้อที่3ที่เราจะบริหารกิจการข้อที่3คือการบริหารการเงินให้มีประสิทธิภาพและผลประโยชน์ของสมาชิกซึ่งในส่วนนี้เราก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยในเรื่องที่เข้าไปดูก็คือส่งเสริมให้สมาชิกที่มีฐานะทางเศรษฐกิจนะครับให้มาฝากเงินกับสหกรณ์มากขึ้นตรงนี้ก็จะไปมองในเรื่องของ ประโยชน์ที่สมาชิกนำเงินมาฝากเพราะปัจจุบันนี้เราต้องยอมรับว่าฝากเงินธนาคารดอกเบี้ยจะถูกกว่านะฮะ
อืม สหกรณ์
สหกรณ์นะครับงั้นเราพยายามที่จะพยายามสร้างแรงจูงใจแล้วก็สร้างความเชื่อถือและความมั่นใจว่าเมื่อสมาชิกนำเงินมาฝากสหกรณ์แล้วเงินของเขาจะไม่สูญหายนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญซึ่งตรงนี้เราต้องมองด้วย
ใช่ครับ ใช่
แล้วก็ใน 3.2 คือสนับสนุนให้สมาชิกได้ซื้อหุ้นเพิ่มขึ้นนอกเหนือจากการส่งค่าหุ้นรายเดือน โดยมีรางวัลสัมมนาคุณแก่สมาชิกที่มีหุ้นมากตามหลักเกณฑ์ของสหกรณ์ที่เราคำนึงถึงไว้อยู่ตลอดเวลาครับท่านนายกครับ
อันนี้ดีนะฮะ
ครับ
เห็นเขาเรียกออมสินใช่ไหมฮะ
ครับ
เขายังมีรางวัลล่อรางวัลให้ปลอบใจรู้สึกให้ฝากเงินแล้วกูไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยอันนี้ยังพอมีอะไรตื่นเต้นหน่อยอะ
อย่างเหมือนเนี่ยเราก็มองเหมือนอย่างเวลาออมสินก็จะมีสโลแกนเวลามีช่วงของเดือนเมษาก็จะมีแจกกระปุกออมสินตุ๊กตา
<laughs> ครับ ครับ
นะสร้างอะไรถึงแต่สหกรณ์เราคงไม่แจกกระปุกออมสินฮะ
ครับ
อันนี้เราเพียงแต่ว่าเป็นนโยบายในแรงจูงใจในเรื่องของ
ก็ทำให้สมาชิกรู้สึกจะมีส่วนร่วมมากขึ้น
ครับเป็นการกระตุ้นซึ่งจริงๆแล้วสหกรณ์ก็มีการดำเนินการอยู่แล้วนะครับก็คือมีการทำประชาสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นสหกรณ์ผู้บริหาร
นะ
ชุด ปัจจุบันที่จะหมดวาระลงเนี่ยมีการประชาสัมพันธ์นะฮะในเรื่องของให้สมาชิกเนี่ยเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์มากขึ้น
ครับ
นะครับก็คือบุคลากรในมหาลัยรามคำแหงนั่นเอง
ครับ
นะครับ มา ในข้อที่4เรื่องของแนวทางในการบริหารการจัดการสหกรณ์ในข้อนี้ก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาสมาชิกนะครับตรงนี้ที่เราหยิบยกขึ้นมาอยู่ในส่วนหนึ่งเพราะเนื่องจากว่าหลายอย่างนะครับมันในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยทางสหกรณ์เองก็จะมีปัญหาขาดสภาพคล่องในเรื่องของการเงินเมื่อ 5-6 ปีก่อน
ครับ
นะตรงนี้เราก็มองว่าจากการที่ผมได้ลงพื้นที่แล้วก็ได้รับการบอกเล่าจากสมาชิกก็คือปัญหาที่จะมี อะไรบ้างนั้นเราขอพูดถึงเลยก็คือ 4.1 คือการแก้ปัญหา การกู้เงินฉุกเฉินนะครับของสมาชิกซึ่งตรงนี้เราพยายามสามารถที่จะเข้าไปแก้ไขนะครับเพื่อให้ตอบสนองความต้องการของสมาชิกอย่างเร่งด่วน
ครับ
นะครับ นอกจากนี้ในเรื่องของการแก้ปัญหาผู้ค้ำประกันประสบปัญหาผู้กู้ ไม่สามารถจ่ายชำระเงินสหกรณ์ได้จนทำให้ผู้ค้ำต้องเป็นผู้ชำระแทนอันนี้เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกัน
ปัญหาใหญ่เหมือนกันนะตรงนี้
ที่เราเองก็คิดว่าเมื่อมีโอกาสได้รับการไว้วางใจนะครับจากสมาชิกผมคิดว่าจะต้องเข้าไป พูดในประเด็นนี้เหมือนกันเพราะว่ามัน ไม่ให้บานปลาย
ครับ
แล้วเราจะต้องหาวิธีแนวทางในการแก้ไขด้วย นะครับ แล้วก็ปัญหา 4.3 คือการแก้ปัญหาการกำหนดหลักเกณฑ์วงเงินกู้ให้แก่สมาชิกแต่ละคน ตลอดจนความสามารถในการชำระคืนนะครับอันนี้เราก็ต้องไปมองเรื่องของคุณสมบัติหลายๆอย่างซึ่งเราจะต้องไปกำหนดกฎเกณฑ์ ในข้อที่มีอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าพยายามที่จะอะไรเข้มงวดมากขึ้นแล้วก็ต้องไปดูหลายๆอย่างประกอบกันนะครับ เชิญครับมีอะไรจะเสริมในข้อนี้ครับเชิญครับ
ครับ การแก้ปัญหาการกู้เงินฉุกเฉินของสมาชิกเนี่ยผมก็เคยเป็น สมาชิกสหกรณ์หลายแห่งนะแต่ก่อนช่วงหลังนี่ก็มีเป็นอยู่
ครับ
2-3 แห่งนะ
ครับ
เป็นเรื่องที่ดีมากครับเพราะว่าการจะกู้ก็กู้ยากกฎระเบียบเงื่อนไขต่างๆที่เขาวางไว้แน่นไว้ดีดีมันก็ดีอยู่แล้วฮะแต่อาจจะมีหนทางช่องอะไรให้มันคำว่าฉุกเฉิน
ครับ ครับ
แสดงว่าคนนี้อาจจะต้องการใช้เงินด่วน ลูกป่วยหรืออะไรหรือเปล่าแม่ป่วยอะไรเงี้ยฮะฉะนั้นมันจะกู้ได้เร่งด่วนตามคำว่าฉุกเฉินอันนี้ก็ต้องไปพิจารณานะฮะ
ว่ามันต้องฉุกเฉินอย่างสมชื่อใช่ไหม
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ครับจะดีฉุกเฉินไม่ใช่ฉุกเฉิน5
ครับ
วันยังไม่ได้ดังเลย <laughs> ตายก่อนพอดีครับ
ก็อย่างที่บอกครับว่าคำว่าฉุกเฉินก็สมาชิกพูดอยู่เสมอว่าทำยังไงที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้
ครับ
นะครับซึ่งยังมีเพิ่มเติมอีกอันหนึ่งนะครับเราเองก็ต้องคิดว่าทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยไอ้ข้อนี้สำคัญเลยนะฮะก็คือการปรับปรุงข้อบังคับสหกรณ์
ครับ
นะครับซึ่งการปรับปรุงข้อบังคับสหกรณ์เนี่ยก็เข้าไปต้องมีการปรับปรุงข้อบังคับสหกรณ์ที่มีอยู่ให้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลาอันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงครับแม้แต่สมาคมผู้สื่อข่าวแล้วก็แก้ข้อบังคับมาตั้ง
ครับ
2-3 ครั้งนะ
ครับ
สมาคมน้องใหญ่ช่วงที่เราเข้าบริหารก็แก้ข้อบังคับเยอะมากเพราะว่าข้อบังคับสมัยก่อน20
ครับ
ปีไม่เคยแก้มาเลยเงี้ยมันก็ไม่ทันสมัย
ครับ ครับ
มันก็เป็นกับดักของผู้บริหารเหมือนกัน
ครับ
ทำให้ทำงานยาก
เพราะบางข้อบังคับเนี่ยมันไม่ได้สอดคล้องกับในสภาพปัจจุบันเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราต้องมีการดำเนินการในเรื่องของการเข้าไปแก้ไขอันนี้ผมเรียนท่านสมาชิกสหกรณ์นะครับ จากเทปที่1 2แล้วก็เทปที่3เรานำเสนอมาเนี่ยหลายท่านบอกว่ายังไม่เห็นท่านดร.อาจารย์เลิศเลยเดินหาเสียงนะครับบางส่วนเราขออนุญาตชี้แจงนี้ครับว่าที่ผ่านมาผมอยู่ในช่วงของพิมพ์ข้อสอบก็เลยไม่ได้ไปไหนนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสเราก็เดินหาเสียงแต่นะครับผมนำเรียนท่านสมาชิกสหกรณ์ทุกท่านนะครับว่าผมเองก็พยายามที่จะผลิตสื่อเข้าไปให้ประชาชนรับรู้ทาง
ครับ
YouTube ทางเว็บไซต์เพื่อให้ประชาชนที่เป็นสมาชิกสหกรณ์อยู่แล้วเนี่ยนะครับรับทราบนะครับทั้งทาง Facebook ทาง LINE ทางเว็บไซต์นะครับทาง Instagram ในสื่อที่เราสามารถนำเสนอเพื่อให้นะครับสมาชิกสหกรณ์รับทราบในเรื่องของการทำงานของผมว่าถ้าได้รับการนะครับไว้วางใจจากสมาชิกสหกรณ์เข้าไปผมจะทำอะไรบ้างตั้งแต่เรื่องของเทปหนึ่งที่เรากำหนดนโยบายถูกไหมที่เราพูดไปนะว่าเรามีนโยบายด้วยกัน6ข้อนะครับเดี๋ยวทางทีมงานเอาขึ้นให้ดูก็ได้ฮะนโยบาย6ข้อที่เรามีไว้เราคุยไว้เรามียังไงบ้างนะครับ60
ครับ
20 แสนอันนี้เป็นหัวข้อหลักเลยซึ่งหลายคนถามผมมาว่า อาจารย์ครับ60 20ยังไงก็คือท่านอายุ60ปีนะครับเป็นสมาชิกสหกรณ์มา20ปีแล้วนะครับแล้วก็มีหุ้นอยู่ประมาณ100,000นะครับตรงนี้เราจะมีเงินสวัสดิการให้กับท่านในบั้นปลายของ ท่านเกษียณ
ครับ
นะครับซึ่งเงินจำนวนดังกล่าวนั้นก็อยู่คงต้องไปวางในเรื่องของ แนวทางในการคิดคำนวณนะครับว่าจะได้เงินตรงนี้ขนาดเพราะบางท่านนะครับ20ปีจริงมีหุ้นเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเยอะบางทีเป็นล้านนะ
ฮะ ครับ
มีหุ้นเป็นล้านแต่ขอโทษนะท่านก็ต้องกู้หลายแสนอยู่เหมือนกัน
อืม
หากหลบก้มนี้แล้วบางคนเหลือไม่กี่ตังค์ ก็จะได้เงินสวัสดิการตรงนี้ในบั้นปลายที่เรามองถึงว่าสหกรณ์เราโตนะโตมาแล้วก็มีเงินได้มาก็มาจากสมาชิกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองให้ความสำคัญของสมาชิกอย่างที่เราบอกว่าก็คือการทำงานเนี่ยนะครับเราต้องมองถึงในเรื่องของคุณภาพชีวิต
ใช่ ครับ
นะครับอย่างที่เราพูดในข้อหนึ่งที่ผมบอกแล้วว่าสร้างหลักประกันนะครับให้กับประชาชนก็คือสมาชิกสหกรณ์
ครับ
นะครับสามารถพึ่งพาได้ นะครับในยามบั้นปลายหรือในยามเดือดร้อนนะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายหนึ่งที่ผมตั้งใจไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสวัสดิการต่างๆนะครับไม่ว่าในเรื่องของการกู้เพื่อเอานำไปใช้ธุรกิจ6เดือนไม่ต้องจ่ายนะครับอันนี้ยังคือหมายว่ายังไม่ต้องผ่อนคุณสามารถกู้ไปใช้ในเรื่องของ
ไม่ต้องจ่ายต้น
ธุรกิจก็ได้นะครับแต่วงเงินไม่เยอะถูกไหม
6 เดือนค่อยจ่ายต้นและดอกนี่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับเพื่ออย่างน้อยหลายๆขั้นแต่ทุกนโยบายนำเรียนท่านสมาชิกสหกรณ์มาทุกนโยบายนั้นจะต้องมีการผ่านจากการ พิจารณาจากคณะกรรมการสหกรณ์ซึ่งจะมีทั้งชุดใหม่ชุดเก่าเข้าไปนะครับผมนำเรียนว่าเราสามารถผลักดันได้หมดเพราะถือว่าเป็นเรื่องที่สหกรณ์อื่นก็มีการทำกัน
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าเป็นนโยบายใหม่สำหรับอาจจะเป็นนโยบายใหม่สำหรับสหกรณ์รามคำแหงแต่ผมคิดว่าถ้าเรานำเสนอขึ้นไปบังคับใช้กับสหกรณ์เราหรือนำเสนอไปให้สหกรณ์เรามีสวัสดิการที่ดีหรือมีการขับเคลื่อนที่ดีเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะสร้างการยกระดับการบริหารจัดการของสหกรณ์เราสู่มาตรฐานสากลสู้คู่แข่งได้ด้วย
ครับ
นะครับมีอะไรจะเสริมต่อช่วงท้ายครับเชิญครับ
ครับ ก็เห็นดีกับแนวนโยบายของท่านดร.โรจนศักดิ์นะครับทุกอย่างได้ทำได้ไม่เหมือนนักการเมืองพูดแล้วทำไม่ได้อันนี้ทำได้แน่นอนนะ
ครับ
<laughs> เชื่อมั่นครับว่าทำได้ทุกนโยบายที่ท่านดร.โรจนศักดิ์พูดออกไปนะเพราะทุกอย่างเนี่ยมันก็เหมือนงานวิจัยฮะมันสามารถทำได้
ครับก็ต้อง
แล้วก็ทำได้จริงและดีขึ้นกว่าเดิม
ครับขอบคุณมากครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ท่านนายกสมาคมนะครับผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมไทยนะครับซึ่งท่านบอกว่าให้กำลังใจผมตลอดนะครับว่าเราต้องสู้กันนะครับมุ่งพัฒนานะครับในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับให้แก่สมาชิกและสหกรณ์นะครับอย่าลืมนะครับผมดร.โรจนศักดิ
ครับครับ
แสงธศิริวิไลผู้สมัครประธานสหกรณ์เบอร์ 2นะครับในวันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับ 2565 อย่านอนทับสิทธิ์อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์นะครับ เลือกผมนะครับดร.โรจนศักดิ แสงธศิริวิไลนะครับผู้สมัครประธานสหกรณ์เบอร์ 2นะครับวันนี้ผม ดร.โรจนศักดิ แสงธศิริวิไลผู้สมัครเบอร์ 2นะครับประธานสหกรณ์และก็ดร.เจยพิเศษสมานสวนนะครับนายกสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมไทยลองสองลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งที่ 4 ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ